สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
A game that speaks for itself in so many ways.
YouTube เม้งเล่น เกมครับขอนำเพื่อนเข้าสู่การ
Two terrific teams prepared to give it everything in their quest for glory.
จำลองแมตช์ฟุตบอล ปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์
Kind of match you cannot afford to take your eyes off, even for a minute.
ยูไนเต็ดครับเป็นการ พบกันระหว่าง อาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามทีมแมนเชสเตอร์
Don't go anywhere. All the action coming up next.
ยูไนเต็ดอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล เป็นการจำลองแมตช์ผ่าน AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับ
Hello and welcome to Villarreal's Estadio de la Ceramica.
รับ ชมผู้ความบันเทิงผู้สินเป่านกหวีดเริ่ม การแข่งขันเป็นทางด้านแมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้เคลียร์บอล
My name's Guy Mowbray and alongside me is Sue Smith for commentary and a live game from the Premier League on the way.
บุกจากขวาไปซ้ายวันนี้ อาร์เซนอล อยู่ ในชุดสีแดงส่วน
It's Arsenal and they take on Manchester United.
แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ด อยู่ในชุดสีเขียวขาวครับทีมเยือน
Thanks, Guy. I'm anticipating a good match today.
เริ่มเกมมาเป็นทางด้าน
It's important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and hopefully we won't be disappointed.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอล นัดนี้ จำลองแมตช์และพากบอลผ่าน AIFC 24 ใน PlayStation 5 รับชมกันครับที่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ สำหรับ การติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรีซีซั่นอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลนัดนี้เจอกับอาร์เซนอลตอกส้นมาที่โอเดการนักโทษไม่ผ่านคาซิมิโล
Martinelli. Martinelli. The defence has done its job to stop any trouble brewing.
ขึ้นเกมมา ที่อาเลฮันโดกาโช ตรงกลางบูโน่จ่าย
This is how Arsenal line up.
มาที่เซ็กซี่
Aaron Ramsdale is in goal.
รายชื่อ และอัพขึ้นมาด้าน ล่างครับผมลูกชอเติมขึ้นมาจังหวะนี้สวยครับฝั่งซ้ายมีพื้นที่
Ben White plays with Alexander Zinchenko as fullbacks. Bukayo Saka starts with Gabriel Martinelli out wide.
ลูกชอ ไม่ผ่านเซลิบา
And the main man leading the attack is Gabriel Jesus.
แล้วก็ขอต้อนรับกองหน้าตัวใหม่ป้ายแดงครับ แล้วก็กองหลังป้ายแดง ด้วยยูโรกับ
Here's how Manchester United line up.
เซ็กซี่ จังหวะ นี้
Andre Onana is in goal.
เป็นบอลของ อาร์เซนอลซาลิบา
Luke Shaw starts with Diogo Dalot in the fullback positions.
ตรงกลางที่โอเดการ์ด โอเดการ์ด
Bruno Fernandes plays alongside Casemiro in the heart of midfield, and they go with a single striker leading the line.
ไม่ ผ่านกาซิมิโร่ครับแย่งบอลไปกับเท้า ขึ้น เกมทางที่อเลกราโชกลับมาที่เซ็กซี่ ตรงกลาง จ่ายขึ้นมาคาซิมิโร่ คาซิมิโร่
Casemiro.
อีกครั้ง
Casemiro.
ขึ้นเกมทางดาโลครับฝั่งขวา
Dalot.
เป็นทางด้านแมนยูกดดันทะมาที่เซิร์
Sancho.
ซี่ไม่ผ่าน
And that's where it ends, with possession lost.
เกเบรียล เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกดดันอาร์เซนอลครับ
Saka. Now Partey.
อาร์เซนอลในคลองบอลบ้างที่โทมัสปาเตมาที่กาเบรียลเตลี่ฝั่งซ้ายเติมครับ ซินเชนโก
Alexander Zinchenko.
มาติเนลลี่ ดวงกับโยโรกลับมาที่ซินเชนโกหน้ากรอบเขตโทษ
Zinchenko. Good job done to keep it there.
มาที่ เกเบรียลเจซูส
And this could be. But that's offside.
เจ้านี้ผู้ช่วยผู้
The timing a little bit out.
ตัดสิน ยกธงล้ำหน้าหรือเปล่า
Doesn't give him time to get back on side before playing the ball through.
ดูภาพช้า ครับ VAR เช็คล้ำหน้าฮะล้ำไป1ส้นเท้าครับจังหวะนี้ VAR เช็คงานไปครับ ลูกตั้งฟรีคิกขึ้นมาอังเดียวนั่นน่ะ ตากไปฝั่งขวาดาลู นัดนี้เป็นการจำลองแมตช์ผ่าน AIFC 24 ใน
Casemiro.
PlayStation 5 และภาคบอลครับสำหรับ การติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรีซี ซั่นอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล
Arsenal come away with the ball.
นัดที่ 3 เจอกับอาร์เซนอลครับ เป็นทางด้านอาร์เซนอลบุกซ้ายจังหวะนี้บุกโยซากะยิงโอ้โห
Saka. Goalkeeper more than ready for it.
อังเดโรนาปัดบินปัดออกไปได้ฮะเป็นลูกเตะมุม ยิงไกลมากครับจังหวะนี้เท้าซ้ายของบุกโยซากะ บอลพุ่งเสียบเข้าสามเหลี่ยมจังหวะนี้ไม่ผ่านอังเดโนนา super save ครับ ภาพช้าๆจากไฮโปรโมชั่น FC 24 ครับ ช่วงนี้เป็นลูกเตะมุม มาร์ตินีเล่นสั้นที่ บุกโยซาก้า
Short one.
เป็นอาร์เซนอลกดดันบ้างเจ้านี้ดีเคไลท์น่ากดโทษกลับไปที่เกเบรียลเมตาลี่เท้าขวาหาโอกาสไม่ได้กลับไปที่ดีเคไลท์
Rice.
มาร์ติเนลลี่ครั้งยิงด้วยเท้าซ้าย
Martinelli.
ก็ข้ามคานนั้นจังหวะนี้
That has missed. Needs to reset in time for the next chance.
เท้าขวาไม่มีเท้าซ้ายก็ยิงได้ครับ แต่ควบคุมไม่อยู่ครับบอลข้ามคานออกหลังไปลูกตั้งเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อังเดโอนา จะเป็นคนเตะ เล่นสั้นมาที่ลิซานโด มาร์ติเนส สไตล์เอริกเทนฮากครับ ไม่ ต้องเปิดเกมยาวฮะเคาะบอลเล่นคลองบอล
Luke Shaw.
สั้นๆต่อบอลกันเข้าทำฮะเซิร์กซีจังหวะนี้ฝั่งขวามองหาเพื่อนใครไม่มีครับ เซิร์กซีต้องมาเชื่อมเกมต่ำแล้วจังหวะนี้มาที่บูโน่กลับมาที่เซิร์กซีครั้ง จะจ่ายคืนกลับเพื่อนก็ติดผู้เล่นอาร์เซนอลครับ
Not so much given away as cleverly won.
ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5 รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ ขอต้อนรับกองหน้ากองหลังป้ายแดงครับเซิร์กซีกับโยโร
Casemiro. They need to be better on the ball than that.
ทางด้านแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดครับ ดีแคไล
Partey.
นี่โทมัสปาเต้
On to Odegaard.
เป็นเกมของอาร์เซนอลครับ โอเดการ์ด โอเดการ์ด
Arsenal moving the ball well with real confidence.
มองหาเพื่อนจะจ่ายไม่จ่ายหลุดมาแล้วก็ ไปโทษปั่นด้วย
It's opened up for him,
เท้าขวาลูกนี้เบาเกินไปฮะ
but straight into the goalkeeper's gloves.
บอลเข้า มืออังเดรน่ารับสบายเปิดเกมขึ้นมา คาซิมิโลมาที่ไมนูเซิร์กซี ฝั่งขวาอันเลโนกาเดโช ยังหาโอกาสจบหาโอกาสยิงไม่ได้ครับสำหรับแมนยูมาที่ลูกชอฝั่งซ้ายลูกชอในกรอบเขตโทษย้อนกลับมาเซิร์กซียิงลูกนี้ติด ขี้ออกมาก่อนให้อาร์เซนอล
Chance has gone for now.
โอ้ว่า พูดไม่ทันขาดคำครับหาโอกาสยิงไม่ได้ยิงโชว์แล้วเจ้า
And the referee sees that as a foul.
นี้ตัดเกม ตรงกลางฟาวล์ฮะ
Free kick to come.
เป็นทางด้านอาร์เซนอลได้ฟาวล์ FC ช่องเราครับ กดไลค์กดแชร์ครับชื่นชอบคอนเทนต์ของเราครับสำหรับการจำลองแมตช์ ติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอุ่นเครื่อง pre-season ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันครับนะครับคุณนี้เชียร์ทีมไหน
Odegaard. Onto Rice.
แล้วก็ขอฝากคอนเทนต์จำลองแมตช์จัดตามคำขอ ครับ
Given away by Arsenal.
FC ช่องของเราอยากให้เราจัดคู่ไหนพบกับคู่ไหนสโมสรไหนเจอกับสโมสรไหน สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้
Bruno Fernandes.
กันเข้ามาได้ครับ มาที่เมนูไหนก็ไปโทษการนะโชยิง ติดเจ้านี้
They went too soon.
ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงลำหน้า
It's offside.
เมนูจ่ายลูกนี้ครับ เจ้าตัวล้ำไป ครึ่งตัวครับตรงนี้ ชัดเจนครับ VR จำลองแมตช์จัดตามคำขอ กันเข้ามาได้ครับ จังหวะนี้แลมเดล เปิดเกมขึ้นมาไปฝั่งซ้ายครับ ไม่ผ่านดาโล บอลอยู่ที่ดิคไล มาเริ่มมาที่ซาลิบา โอดิการ์ด
Martin Odegaard.
มาที่บูโยซาก้ากลับ ไปที่โทมัสปาเต้เล่นชิงกันจังหวะนี้ไม่ผ่านเมนู
Now Park. Work from Manchester United to win back possession.
บอลอยู่ที่กาซิมิโล ที่เซิร์กซี เซิร์กซีไปฝั่งนู้นซานโชสวยบูโน่ดาโลครับจังหวะนี้3 จังหวะดูเดียโกดาโลดาโลดาโล
Hello? Players waiting in the centre.
ดาโลย้อนกลับมาที่ซานโชซานโชมาที่กาซิเมโลยิงไกลลูกนี้ตรงตัวเลมเดล
Casemiro. That's nice and easy for the goalkeeper.
โอ้โหเมื่อสักครู่ครับได้ง้างฮะ เห็นมาแต่ไกลเลยครับกาซิมิโลครับคลองบอลจับเท้าซ้ายง้างด้วยเท้าขวา
Untidy in possession there.
ยิงไปตรงตัวเลมเดลครับ จังหวะนี้แม้อาร์เซนอลสวนกลับมาที่บูโยซาก้า จ่ายทะลุช่องไปที่โอเดกาเท้าซ้ายเหมือนกันยิงติดโยโร
Odegaard. Crucial defending.
ยังบอลยังไม่ออก ที่เกเบรียลเจซุสกลับมาที่ดิแคนไลติดกาซิมิโล
A chance to cross here.
มันอยู่สวนกลับทางซ้ายลูกชอ เติมขึ้นมาแล้วครับมีพื้นที่ยาวๆลูกชอลูกชอ ลูกชอ รอเพื่อนเติมจ่ายไปตรงกลางซึกซี่ มาที่บรูโน่แฟนเดสบรูโน่เอาหลุดมาได้พามาได้ลองยิง มั่ง
For now.
จังหวะนี้ยกธงล้ำหน้าครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน
Game stopped. Offside.
เป็นจังหวะยิงของลูกยิงของบรูโน่ครับ แล้วก็เป็นทางด้านซานโชครับ ไม่ได้ไปเกี่ยวกับบอลเลยครับล้ำหน้า อาร์เซนอล อยู่ที่ซาลิบา แคไล
Gabriel.
ซิซิงโก มาที่ดิแคไลครับ
On to Rice.
คนนี้สกอร์ยัง0-0
Rice.
0-0ครับ
Looks a good ball.
จังหวะนี้โอเดการ์ดในกรอบเขตโทษเท้าซ้ายยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ
A goal! And they have the lead.
พูดไม่ทันขาดคำนะสกอร์0-0โอเดการ์ดยิงโชว์เลยครับอาร์เซนอลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-0ครับ จากมาร์ตินโอเดการ์ด
Well, we can see it again now.
โอหลุดครับฝั่งขวา
He does so well to slip past his man, leaves him stranded.
โยโร หรือเปล่า โยโรหรือกาซิมิโร่ครับเนี่ยโยโรฮะ
But the keeper has to do better, in my opinion.
แล้วก็โอเดการ์ดยิงด้วยเท้าซ้าย
I think he anticipated the shot to go across goal, and then he just couldn't shift his feet in time.
ง่ายๆครับ จังหวะนี้เสาแรก ปิด มุมไม่ดีครับอังเดโนนาออก มาพรวดฮะ
It's a poor goal to concede.
ออกมาตัดบอลพรวดนิดนึงครับ เจ้าตัววิ่งมาดีใจกับมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลครับ มาร์ตินโอเดการ์ด อาร์เซนอล1แมนเชสเตอร์7-0ครับ
United get us moving again then, with A swift response required.
ทดเวลากี่นาทีฮะครึ่งแรกทดเวลา2นาที มันอยู่ที่บูโน่
Bruno Fernandes.
มาที่ลูกชอ ลูกชอไปที่อาเลฮโนกระโชกระชากตรงนี้ไม่ผ่านเซนบ้า อ่านทางดักทางไว้ที่เรียบร้อยครับจังหวะเมื่อสักครู่ ทดเวลา 2นาทีหมดเป็นที่เรียบร้อย
Now Saka.
รอผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาฮะ ผู้ตัดสินเป่า นกหวีดจบครึ่ง
And that will do it for the first half here at the Estadio de la Ceramica.
แรกครับสกอร์ อยู่ที่ 1-0เป็นทางด้านอาร์เซนอลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพักสักครู่ไปรอ
Well, Martin Odegaard has been a player who's particularly caught the eye thus far.
รับชมครึ่งหลังกันต่อสำหรับการ จำลองแมตช์ติดตามแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดอุ่นเครื่องปรีซีซั่นก่อนเปิด
Very comely performance from him.
ฤดูกาล
Yeah, what a time to score.
พักสักครู่ครับ
It often changes the team talk at half-time when you go in with the lead. We know he's got the ability and focus to do that. The manager will be happy, I'm sure.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับสำหรับการจำลอง แมตช์
Off we go then for the second half.
ฟุตบอล
Arsenal have the lead
นัดอุ่นเครื่อง pre-season ของ
and one they'll be keen to quickly extend.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้พบกับอาร์เซนอลสกอร์ครึ่งแรกครับ1-0เป็นทางด้านอาร์เซนอลครับขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-0 FC ช่องของเราครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมมากดและจังหวะนี้ได้มงฮะ
Oh, worth a shot. Still in there.
ซ้ำอีกบอลออกจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ครับ
Oh, it's a penalty.
เป็นทางด้านลูกชอไปฟาวล์เสีย จุดโทษหรือเปล่า
And the spot kick is seen as sufficient punishment.
ต้นครึ่งหลังครับเริ่มขึ้นมา
No yellow card.
Yeah, I can understand his frustrations.
แมนยูจะเสียบ
He's lucky not to get a card there.
ลูกที่ 2 หรือเปล่าจังหวะนี้ ไปปั๊มโดนบอลผู้ตัดสินเป่าฟาวล์หรือเปล่า นั่นแหละครับ เป่าฟาวล์ให้ทางด้านอาร์เซนอลได้ลูกจุดโทษ บูกาโยสก้ายืนอยู่ที่บอล บูกาโยดวลกับโอนาน่ายิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับอาร์เซนอล
This for 2-0.
super save ฮะเป็นลูกเตะมุม ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ จังหวะนี้ลูกเตะมุมฮะ เป็นการ super save ของอังเดรโนาน่าครับ ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้น ผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5และภาควัน
Short corner.
จำลองแมตช์รับชมกันใครคู่นี้หน้ากรอบเขตโทษซาลิบาอาร์เซนอลอาร์เซนอลคลองบอลอาร์เซนอลซาลิบาตอกส้นไปฝั่งนู้นครับเบนจามินไว้
Found a teammate. Trying to
เบนจามินไว้วนกลับมาที่ซาลิบากองหลังเติมขึ้นมามงยังไม่กลับไปประจำตำแหน่งแมนยูตัดเกมได้
Promising, but threat averted.
บูโน่สวนกลับมาแล้วครับแมนยูซานโชต้องล็อกต้องจ่ายให้เซิร์กซีจังหวะนี้มาแล้วครับเจ้าตัวช้าขึ้นไปเซิร์ก
The counter looks on here. Options available.
ซี
Something at the end.
พามาได้เซิร์กซีในกรอบเขตโทษ
The equaliser.
ยิงไม่ยิงไม่ยิงยังไม่ออกยิง super save แรมเดล
This could be great bit of goalkeeping.
โอ้โห
That's what he's there for.
ตัวใหญ่ๆครับ เหมือนจะมาไม่ได้ก็มาเรื่อยๆครับ จบด้วยการยิงยังเป็นบอลของแมนยูจังหวะนี้ ฟาวล์
As a foul.
ตรงกลางสนาม เป็นทางด้านอาร์เซนอลได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้มีการเปลี่ยนตัวก๊อปปี้ไมนูออกส่งคริสเตียนเลเซนลงไปครับ อาร์เซนอล โทมัสปาเต้ มาติโอเดการ์ด
Martin Odegaard.
โอเดการ์ด ล็อกหลบมาสวยไม่
Able to skip past his man.
ผ่านลิซันโด
And that's where he loses it. A timely intervention.
ล้มตัวสกัดลูกนี้ครับไม่ฟาวเจ้าตัวเจ็บ ด้วย
They could get caught out on the break here.
ลุกขึ้นช้าจังหวะสักครู่ แมนยูไม่สนครับตักมาที่ฝั่งขวา
The counter fizzling out in the end.
จะให้ เซิร์กซีไม่ผ่านซินซิงโก อาร์เซนอลคลองบอลฝั่งซ้ายขึ้นเกมมาที่ดิคไล
Martinelli.
เบียมตีลี่ ทางด้านโอเดการ์ดลุกขึ้นมาเล่นได้ครับ เสียบอีกไม่ฟาวบอลอยู่ที่เกเบรียลมันติเนลลี่กระชากหนีดาโล
Claim advantage here.
ตวัดยิงเท้าซ้ายลูกนี้ครับตรงกรอบแต่และก็ตรงตัวอังเดโรนารับไปได้ฮะ
Easy as it gets for a goalkeeper.
ผ่านไปแล้ว 60 นาทีครับสกอร์ยัง1-0เป็นทางด้านอาร์เซนอลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-0 ครับจังหวะนี้การโชตัดมาในกรอบเขตโทษยิงเท้าซ้ายติดเล่มเดียว
Bruno Fernandes. Nice vision in that pass. Brilliant work by the man in goal.
ยัง ไม่ได้ประตูที่เสมอบอลออก
That's a top stop.
หลังลูกเตะมุม โอ้ชมผมสักครู่ครับวิ่งสอดขึ้นมาทางด้านอาเลฮันโดการโช จังหวะนี้มีการเปลี่ยนตัวฮะ เซิร์กซีออกส่งมาคาร์เลฟอร์ลงมา ทำไมไม่ส่งลาสมุทฮอยลุนลงมาบ้างครับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก จังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมบูโน่ มีเจดอนซันโชครับ เปลี่ยนตัวอีกแล้ว ดีแคไลออกส่งจอร์จิโยลงมา บูโน่ยืนอยู่ที่บอลเล่นสั้นกับ เจดอนซันโช
Something different from the corner.
เจดอนซันโช จ่ายมาได้กับโทษดีก็ดาโลมา
Picked out nicely.
ที่ซานแรดฟอร์ดเรียบร้อยครับล้ำหรือเปล่า
And it's on now. Zero. Level once again.
ไม่ล้ำครับ สกอร์ขึ้นแล้ว 1-1 super sub ครับเพิ่งลงมาไม่กี่นาทีครับยิงตีเสมอ
This is turning out to be.
Well, here's the replay.
ดูภาพ ช้าครับ
It shows great awareness to pick out a teammate with a lovely cutback.
ดาโล แรดฟอร์ดโอ้โหตัวห้อยตัว สุดท้ายเป็นใครครับโอเดการ์ดหรือ
And then once he's through, there's never any doubt, was there?
เปล่า ทำให้ไม่ล้ำหน้า
Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
จังหวะ นั่นแหละครับโอเดการ์ด ห้อยตัวสุดท้ายมาคาแรดฟอร์ดไม่ล้ำครับ หลุด กับดับล้ำหน้าของอาร์เซนอลยิงเข้าไปครับมาคาแรดฟอร์ด1-1
So off we go at 1-1 now.
อาร์เซนอล 1แมนยู 1ครับ FC ช่องเราครับ ชื่นอกชื่นใจถูกใจครับกด ไลค์กดแชร์ครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยครับได้คู่นี้เชียร์ทีมไหนฮะ
Ref allows the play to continue.
มาอีกแล้วอาร์เซนอล
Gabriel Martinelli. Now Partey.
โทมัสปาเต้ มาฝั่งซ้าย
Now it needs a good ball in.
กลับมาที่มาติลี่ล็อกไม่ผ่านยูโร
And that's nicely won to see off the threat.
แมนยูตัด เกมได้สวนกลับ อาเลโนโชมาเล่นฝั่งขวาแล้วครับ เอาทางด้านเจดอนซันโชเล่นฝั่งซ้าย เล่นยากเกินไปเสียบอลให้อาร์เซนอล โอดิการ์ดฝั่งตักไปที่บูโกโยซากะ ฝั่งขวา ไม่มีอะไรครับ
That's arrived just where the goalkeeper wanted it to go.
จังหวะนี้ เปิดเกมขึ้นมาของเดียวนะ มาคัสแรดฟอร์ดมงสวยที่การโชจ่ายทะลุช่องมาที่มาคัสแรดฟอร์ดครับ เพิ่งลงมาใหม่มีความฟิตมาคัสแรดฟอร์ดยิงเท้าซ้ายลูกนี้ super save แรมเดลฮะ
To deny him the double.
โอ้เจ้าตัวไม่เล่น ทาง
Showed really good movement to get himself into those goal-scoring positions.
ไม่เล่นมุมครับ ซัดเต็มที่ใส่เต็มข้อจังหวะนี้มี การเปลี่ยนตัว
Couldn't quite find the clinical touch there.
ถอดการโชออกส่ง แอนโทนีดอสซานโตสลงไปครับ เตะมุมทางฝั่งซ้ายลูกชอ มาที่ คริสเตียนเล็กเซน
Short one.
คริสเตียน ไม่ผ่านโอเดการ์ด
Arsenal regain possession.
โอเด การ์ดพาบอลขึ้นมาฝั่งขวาสวนกลับอาร์เซนอล เล่นจริงกับมาร์ติเนลลี่หรือเปล่า มาร์ติเนลลี่จ่ายมาที่โอเดการ์ด
Odegaard.
ตรงกลางโทมัสปาเต้ฝั่งซ้ายมีพื้นที่ โทมัสปาเต้ลุยไปเองมาที่
Martinelli.
Apple Music ใหม่ อยู่ในตอนนี้
มาร์ติเนลลี่ แอนโทนีซันโตส โอเดการ์ด
Perfectly anticipated, really well won.
ไม่ผ่านแอนโทนีซันโตสจ่ายทะลุช่องมาที่มาคัสแรดฟอร์ดไม่ผ่านผู้เล่นอาร์เซนอลครับ เอาสวนกลับจังหวะนี้จังหวะเดียวกับมาร์ติเนลลี่หลุดมาในกรอบเขตโทษดวลกับโยโรมาร์ติเนลลี่ยิงเท้าซ้ายแป๊กครับลูกนี้ โยโรเคลียร์มาก่อน โอ้จังหวะจ่ายทะลุช่องของจอร์จินโยจังหวะเมื่อสักครู่ครับหลุดทันที
This looks promising from Arsenal.
ยังไม่ได้ ประตู อาร์เซนอลมาอีกครั้งที่บุกโยยิงเท้าซ้ายลูกนี้ครับ super save อังเดลนาน่า
He's there to do.
ภาคแทบไม่ทันแล้วครับตอนนี้
It could be decisive.
เกมมันเหลือเกินมาดูภาพช้าครับ super save อังเดลโอนาน่าครับล้มตัวปัดออกหลังลูกเตะมุมของอาร์เซนอล บุกุโยซาก้ายืนอยู่ที่บอล เล่นสั้นกับแกเบรียลมาร์ติเนลลี่ คู่นี้เสมอ 90 นาทีตัดสินด้วยการยิงจุดโทษทันทีครับลองยิงไกลติด แมนยู
Wasteful from Arsenal.
ตัดเกมได้สวนกลับมาที่ดาโลขึ้นเกมได้ไหม จ่ายมาที่มาคาเลฟฟอร์ดกลับมาที่ดาโลอีกครั้งฝั่งขวามาที่แอนโทนีซานโตสมีความฟิตมีความเร็วแอนโทนี เพื่อนขอบอลมาที่บูโน่ในกรอบเขตโทษยิงชนเสาหูไม่ได้ประตู โอ้โหเสาแทบหักจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่มาคัสแรดฟอร์ดแมนยู มาคัสแรดฟอร์ดคลองบอลนานขึ้นไปเสียบอลในอาร์เซนอล
Well, that was the chance, wasn't it?
จังหวะเมื่อสักครู่ บูโน่ครับยิง
Praise has to go to the goalkeeper for keeping that out.
อย่างแม่นครับไปชน เสาดังเพ่ง
I just wonder if there's going to be one more opportunity.
อาร์เซนอลสวนกลับบ้างโทมัสปาเต้ตักมาที่บูโกโยฝั่งบูโกโยซาก้าฝั่งขวา โอ้คู่นี้ท้าย ครึ่งหลังมันเหลือเกินหลุดมาแล้วครับแอนโทนีซานโตสอาร์เซนอลสวน ยิงลูกนี้โอ้โหแอนโทนีครับเท้าซ้าย
His positioning is spot on.
ยังไม่ผ่าน มือแรมเดลครับ
Really makes it difficult for the attacker.
มีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านอาร์เซนอลมาร์ติเนลลี่ออกส่งขายอะไรลงมา
Certain goal there.
โอ้โห ผัดกันลุกผัดกันรับหมัดมันจริงๆครับ คู่นี้ฮะ เตะมุม
And they go short with the
แอนโทนี ไหนก็ไปโทษแอนโทนี มาที่ดาโลยิงติด
Cuts it back.
บูโน่ยิงอีกก็ติดล้มลงไปไม่ฟาว ต่างคนต่างล้มครับ ล้มเอาจุดโทษผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่สนใจครับเล่นต่อ
Played to Gabriel.
มาที่เคเบลโดนกดดันแล้วครับแมนยูขึ้นมา pressing เกมสูงในด้านหน้า4 คน
William Saliba.
ไม่มีอะไรจะเสีย
The game brought to a halt.
ผู้ ตัดสินเป่านกหวีดฟาวตรงกลางครับ
A free kick that.
เป็นทางด้านอาร์เซนอลไปทำฟาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทดเวลา4นาทีครึ่งหลัง จบ90นาทีเสมอตัดสินด้วยการยิงจุดโทษทันทีครับคู่นี้ สำหรับการจำลองแมตช์ อุ่นเครื่อง pre-season ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้พบกับอาร์เซนอล ลูกชอเปิดไปในกรอบเขต โทษลึกถึงมือลำเดียว
And the ball is claimed. Secure goalkeeping there. Jesus.
บูโน่ มาร์ติเนสมาที่โยโร มาที่ลิซานโดมาร์ติเนส
Martinez.
บูโน่จ่ายทะลุช่องมาที่มาคัสแรดฟอร์ดต้องยิงด้วยเท้าขวา
Have a go here.
super save แรมเดลฮะ โอ้โหลงมาเพื่อยิงครับมาคัสแรดฟอร์ด
Save to keep it all square.
This stage of the game, that's a vital stop. It's fantastic work for the keeper.
จังหวะนี้ลูกเตะมุม ทดเวลา 4นาทีครับเหลืออีก10วิบรูโน่แฟร์นันเดส เปิดเข้ามาใน กรอบเขตโทษได้
The corner is fired in.
ขึ้นมงซัลมาซาลิบา
Defender's still there.
หน้ากรอบเขตโทษยังเป็นคริสเตียนอีริกเซนตวัดยิงเท้าซ้ายแอนโทนียิงกันเท้าซ้ายติด ผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีดมาที่มาคัสแรดฟอร์ดตวัดติด
Oh, they looked in there.
ไม่ผ่านกองหลัง
Nicely cut out.
เป่านกหวีดจบ 90 นาทีครับคู่นี้เสมอกันอยู่ที่สกอร์1-1ตัดสินด้วยการยิงจุดโทษทันทีครับพักสักครู่
That's it.
ตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับ คนแรกของอาร์เซนอลจอร์จินโญ่คนที่2โบโยซาก้าคนที่3เกเบรียลเจซุสคนที่4คายแวตคนที่5โอเดการ์ด คนแรกของแมนยูบูโน่แรดฟอร์ดซานโชเอริกเซนกาซิมิโลครับไปลุย คนแรกอาร์เซนอลจอร์จินโญ่ดวลกับอองเดโอนาน่าตวัดยิงลูกนี้ครับกระโดดยิงเรียบร้อยครับ1-0คนแรกของแมนยูเป็นบรูโน่กระโดดยิงเหมือนกันแต่ไม่ผ่านมือแรมเดลครับ
There to do.
คนที่2บูกาโยซาก้ายิงลูกนี้คนละทางกับอังเดโรนา2-0มาคัตแรดฟอร์ดยิงเข้าเพื่อตีตื้น
No messing.
2-1เกเบรียลเจซุสยิงเพื่อขึ้นนำต่อเนื่องโอ้โหยิงแบบนี้ครับใครจะรับได้3-1ซานโชยิงตีตื้น เข้าเพื่อตีตื้น3-2ครับ คายฮาวเวตเพิ่งลงมาใหม่มีความฟิตยิงลูกนี้แปน อังเดโรนาพุ่งคนละทาง
Clinical from the spot.
แลมเดลเซฟได้ชนะทันทีอีเล็กเซนยิงเข้าเพื่อต่อ ลมหายใจ คริสเตียนอีเล็กเซนยิงไม่เข้าครับโอ้โหแพ้ทันทีครับคริสเตียนอีเล็กเซน
Well, that's a great save from the keeper.
super save แลมเดลครับเป็น
He's clearly done his homework,
อันว่าอาร์เซนอลชนะแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดด้วยการยิงจุดโทษไปด้วยสกอร์
knows which way he prefers to go, and he certainly ended up being the hero, isn't he?
4-2 ครับ ก็หากผิดพลาดประการใดออกชื่อนักเตะคนไหนผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ครับ ชื่นชอบอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับสำหรับการจำลองแมตช์ จัดตามคำขอแล้วก็จำลองแมตช์ ติดตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอุ่นเครื่อง pre-season ก่อนเปิดฤดูกาล ก็ไว้พบกันโอกาสหน้าครับ สำหรับการจำลองแมตช์ผ่าน AI FC 24 ใน PlayStation 5 และภาคบอล รับชมกันในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมวันนี้ สวัสดีครับ